สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับธีรชัยนะครับจากช่องมิตซูบิชิเพื่อคุณนะครับวันนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาพบกับเจ้าตัวนี้เลยครับผมเป็นตัว xpander นะครับตัว GT ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับเราเอามาแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับในส่วนของ จอกลางนะครับผมแล้วก็จอหน้าแบบ Android นะครับแล้วก็ติดตั้งชุดสเกิร์ตนะครับตัวนี้จะเป็นทรงศูนย์นะครับเดี๋ยวผมพาลูกค้าดูนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับผม ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะครับผม เราก็จะใส่เป็นโลโก้นะครับ xpander นะครับ เนื่องจากรถมันเป็นสีดำเราก็เลยใส่โลโก้เป็น xpander ตัวนี้เป็นตัวโครเมียมให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเราติดตั้งเพิ่มเติมคือตัวสเกิร์ตถ้าลูกค้าไม่สังเกตเนี่ย จะดูไม่ออกว่าเป็นชุดสเกิร์ตเพราะว่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวทรงศูนย์นะครับมันเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยลูกค้าบางคนก็ชอบสไตล์ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถัดมาด้านนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมพาลูกค้าดูด้านข้างนิดนึงนะครับผมในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้นะครับเราติดตั้งนะครับเป็นตัวสเกิร์ตนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันให้กับลูกค้านะครับเป็นชุดสเกิร์ตทรงศูนย์ก็จะดูเรียบๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้าดูด้านในนิดนึงครับว่า ตกแต่งอะไรไปบ้าง ในส่วนของตัวด้านในนะครับผม หน้าจอนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ให้กับลูกค้านะครับหน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับผมเป็นจอ Android นะครับ ตัวนี้เราติดเพิ่มเติมเป็นในส่วนของตัวกล้องตัวนี้เรายังไม่ยึดนะครับเพราะว่าฟิล์มเราเพิ่งติดนะครับผม พร้อม Memory Card นะครับแล้วมาดูด้านหลังนิดนึงครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับผมเราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับนี่เลยเป็นตัวจอกลางให้กับลูกค้านะครับผมขนาด 10 นิ้วนะครับตัวนี้มีไฟ LED นะครับเป็นไฟสีๆตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเป็นในส่วนของตัว scuff plate ให้กับลูกค้านะครับผมนี่เลย scuff plate กันรอย ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่เราติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับจะเป็นตัวนี้เลยครับ นี่เลย นี่เลยครับจะเป็นตัวนี่เลยครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับผมตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าฟรีนะครับ ลูกค้าสามารถเตะก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นตัว kick sensor หรือว่าจะปิดจากตัวประตูท้ายตัวนี้ก็ได้นะครับผม นี่แหละครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นตัว GT เราสามารถแต่งได้เหมือนกับตัว Cross เหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้าดูรอบๆคันนิดนึงว่าตัว GT แต่งออกมาแล้วจะสวยงามเหมือนตัว Cross ที่ผมเคยรีวิวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูรอบคันเลยนะครับผม
Everybody shake it, baby.
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว xpander GT ตัวนี้ตัวสีดำนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วย จอหน้าจอกลางจอ Android แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ชุดสเกิร์ตเป็นทรงศูนย์รอบคัน ถ้าลูกค้าถูกใจแบบนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาหาเราได้ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิป หรือว่าอยากแต่งเป็นเจ้าตัว Xpander Cross Mirage Attrage นะครับ Pajero Sport หรือว่า Triton นะครับของ มิตซูบิชิ เรายินดีให้คำปรึกษากับลูกค้านะครับ ลูกค้า add ลิงก์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ